จานกอบครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ อันนี้จานิวครับ
เปิดตัวได้นั่น
<laughs> ตากล้องไม่บ่
เปิดตัวตะกล้องไหมเนี่ย
อยู่ว่า
พาตากล้องไม่มาซ้อมครับ
เนียนครับ
อยู่ว่าอยู่ว่า
บรรยากาศครับ
มัดมือโชกเลยตะกล้องไหม
เออบรรยากาศเลยครับ เพื่อนมาเต็มเลยครับนั่งถ่ายอยู่แต่ฟังหวยครับ พามาลองงานครับวันนี้
สุดยอดครับ บรรยากาศแบบนี้ฮะอยู่ไสบ่ได้อีกแล้วครับ
ฝนตกครับฝนตกรอบดึก
มีแต่อยู่บ้านนอกเท่านั้นครับผม
หาโขดหินครับย่างหาพากันย่างหาโดนหนึ่งลมกับแห้งความ
เป็นจั่งใดเนาะชีวิต ต้องสู้ต่อไป
รุ่นว่าอึ้งเฮาสิคือบ่ครับมื้อนี้
นี่ยังอยู่ตัวหนาสองตัว
กระปอมก็มีครับ หากินทั้งเมาเลยล่ะพี่ครับ ดี เฮ้ยเสียงอึ้งห้อง นิว เสียงอึ้งห้อง พักกันมาจับน้ำหนทางครับ
เป็นไงนิวเออเขาจังไปจอดรถ มีมีมีหนองน้ำ
ไปครับ เปลี่ยนแผนครับ ได้มาหาจับน้ำหนทางไปพี่ได้ยินเสียงห้องแล้วครับ ไปไป
ว่างบ่ทันเลย โอ้
ฮะ หนาวหนาวหนาว เซ่
ใครเว้ย
เซ่ อาด บ้านเพิ่นหาน้ำปลานี่แหละครับว้าว โอ้ แม่ใครได้นี่
อ๋อใคร
มึงดูใครวะ
ใคร
โอ้ใครใคร
ใครใคร
อ่ะใส่ถุงยาง
โอ้ โอ้ โอ้ตัวยังนี่คุณยาย
อ่าครับ พูดเดียวนี่ นี่อันนี้
น้ำกันครับ
อีกเป็นน้ำกันครับ
น้ำกัน
ปาด
เอา
โอ้หนาวหนาวหนาว
มือจับนะ
แล้ว
กัน
เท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 ใส่น้ำแข็งโอเทใส่กระมังเฮา
เดี๋ยวหากระมังก่อน
กระมัง
กลับมาบ้านแล้วครับ
เยอะออกมา
เออ นี่กระมังบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหากระมังก่อน
นี่เด้อไอเอานี่เด้อแบ่งกันเลยอ่ะ
เฮ้ย ยังสั่นเหรอคือแบบ
อันนี้ อันนี้สีเอาเองครับแต่ว่าอันนี้ให้น้องเขาแบ่งกันครับหาน้ำกันสามคนครับ
ไอ้ไอ้เพื่อนสเต็ปนี่ครับการได้หาเนี่ยแยกตลอดครับเพราะว่าจะเป็นเฮ็ดจะเป็นอึ่ง
หาเองครับหาเองนี่นี่
ต้องหาเอง นี่กดเกียรติเขาที่สองอย่างนี้
พิ้วหาเองครับ
อันนี้ก็อันนี้ก็ไอ้เพื่อนส่วนหลายครับ
บ่แล้วเลยมามามาเบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวล้างก่อนล้างก่อน
นี่ส่วน นี่ว่า
เทเทเทคนเลย แห้งเหรอวะ จัดการแบงเอาเด้อครับ
เราจะเข้าไปที่ข้างในครับ อุ้ยเขียนสิว่าเต้นนี้บ่ แต่ว่าขากบไปนี่บ่เอาละวะ
รถผลงานครับ
นี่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  เอา
นี่ครบพร้อม
อ่ะ
ได้ครบตัวนึง
กบตัวหนึ่งครับ
เขียนเต้นนี้หมดแน่นอน
โอ้
อ๋อ หลายคน
โอ้ยกบนี่
โอ้
เปิดกบนี่
โหโห จัดการเลยเด้อจัดการเลยแบ่งเลยเด้อครับนี่ครับ
สุดยอดครับ
ทีมงานครับ
โอ้
ว้า
โอ
นี่คือเป้ลี่ยนตัวแจ
ว้าวว้าวว้าว
หนาวอ่ะ สู้ได้ดิ
ดูครับ
โดโด
วันนี้เชฟเชฟจัดการให้แล้วก็ได้เชฟเอง
โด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 
พอได้ครับพอได้ครับพอได้กินพอได้กิน
กดไทยเราจะเลย มึงเปล่าเลยดิ
กดเลยดิ
เดี๋ยวไปยังกดไปรถ
กดไหม
พอดีครับจานกอด ปากสั้น
เอา
จานกอบหาวแล้วครับ ตากล้องเฮา
เรื่องเรื่องเลย
มาแบ่งอื่นครับมาดิ
เรื่องเลยดิ
แบ่งอื่นไป
เรื่องเลย
เลือกเลย
เลือกเลือกให้เลือกให้รถเลือกให้รถ
แล้วก็ตัวใครอย่างนี้
เอา เลือกมา
ต้มให้เหลี่ยมใครกิน
แบ่งอื่นครับแบ่งอื่น
อืม ปนๆกันไปเนาะ
ไม่
ไปอึ้งไข่เอาไว้พี่ครับ
ยายแหลมสิว่าอึงบ่มีใครบ่เด้
อึ้งหน่อย
ได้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 
ปนๆกันไป
ไป ขออนุญาตเดินทางเลยครับวันนี้ เมื่อเด้เมื่ออาบน้ำนอนเลย หนาว จังพ่อกันมือนะครับสิเฮ็ดเมนูเนี่ยเสียบจากเอื้องสุกินครับ ขอบคุณสมาชิกครับที่ไป ร่วมตากฝนน้ำกัน
สวยงามครับสวยงามเดี๋ยวนี้มีรอบแก้มืออยู่
อวยอวยไปทั้งกล่องนะอวยไปทั้งกล่องแน่นอน
มีรอบมีสิมีรอบแก้มืออีกอยู่ครับ
มีมีครับไป จังพ่อกันมื้อเสาร์ครับ ขออนุญาตลาตรีสวัสดิ์ครับไปนอนกันเด้อพักผ่อนครับ